สวัสดีค่ะคุณเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของผิวหน้าอยู่บ้างไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดําความหมองคล้ำใช้ครีมมาก็เยอะพอหยุดใช้ก็กลับมาเป็นอีกเพราะว่าฝ้าบางชนิดไม่สามารถหายได้จากการทาครีมต้องรักษาจากภายในสู่ภายนอกและนี่เลยค่ะวิตามินสลายฝ้ากระจุดด่างดำเกรปซีดออยล์ plus อโวคาโดออยของ Boswellife ผลิตและนําเข้าจากประเทศออสเตรเลียมั่นใจได้เลยนะคะพอผลิตจากโรงงานยาอันดับหนึ่งของออสเตรเลียมีเลข TGA แบบทะเบียนยามีเอกสารรับรองทั้งออยไทยและออยของออสเตรเลียไม่มีผลข้างเคียงช่วยในเรื่องการรักษาฝ้ากระผิวหมองคล้ำไม่สดใสจุดด่างดำและลดการอักเสบของผิวไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระฝ้าแดดฝ้าฮอร์โมนฝ้าหลังคลอดบุ๋มลองและพิสูจน์มาแล้วเห็นผลจริงค่ะอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีเห็นผลชัดอย่างแน่นอน รักษาฝ้าจากภายในสู่ภายนอกอย่างตรงจุดที่สุดค่ะสอบถามสั่งซื้อสินค้าคุณลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอนี้แล้วทักไลน์มาสั่งซื้อได้เลยจ้าส่งฟรีทั่วไทยจ้าถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศจัดส่งได้จ้ามีค่าจัดส่งตามระยะทางขอบพระคุณมากๆจ้า